พี่ก็ต้องเปลี่ยนเบ้าด้วยเนาะอันนี้เบ้าช่างลอกออกมาก็อย่างที่ช่างบอกเนาะถ้าถ้าเป็นพวกครอบๆแบบนี้ส่วนใหญ่พอนานๆไปแล้วส่วนใหญ่มันจะชอบกัดสีขอบ กัดสีขอบตามนี้เนาะก็ช่างก็จะไม่แนะนำให้ให้ติดตั้งแบบ แบบพวกครอบแบบนี้เท่าไหร่เนาะนี่อันนี้ร่องรอย ร่องรอยแบบนี้ก็ตัวนี้มันเป็นครอบมาเหมือนกันเดี๋ยวเรา ถอด ถอดเปลี่ยนจะใส่เป็นงานแบบ เคปล่าแท้เข้าไปแล้วก็ใส่เป็นเบ้าเบ้ากันรอยแท้ศูนย์เข้าไปเนาะเดี๋ยวมาเดี๋ยวช่างพามาดูกันอีกทีว่า หลังจากติดตั้งแล้วเป็นยังไงนะครับส่วนใหญ่เวลาลอกชิ้นงานเดิมมาเนาะจะเจอคราบ คราบแบบนี้นะครับบาง บางคันก็ออกนะบางคันไม่ออกนะครับบางคันก็จะขัดไม่ออกนะแต่ว่าช่างพยายามจะขัด ขัดให้มันออกให้หมดนะแต่ว่า อันไหนมันมันกัดสีกินสีรถไปแล้วนี้ช่างเกินความสามารถช่างต้องไปร้านร้านขัดสีนะอันนั้นจะทำได้ต่อนะครับเป็นตัวนี้เป็นงานมือเปิดนอกเนาะงาน งานผ้าคาร์บอนเคปล่าแท้เนาะก็จะได้ความเงา ความเงาประมาณแบบนี้เนาะครับก็ จะดู ดูสวยงามกว่าเนาะดูดี อ่าเพราะว่าตัวนี้ใส่ใส่เป็นตัว อ่าเบ้ากันรอยนะครับเบ้ากันรอยมือเปิดนอก แท้ศูนย์ด้วยเนาะตัวนี้งาน งานเบ้ากันรอยแท้ศูนย์ก็จะเป็นโลโก้โตโยต้าแบบนี้นะครับเผื่อ ใครจะชอบชุดชุดประมาณแบบ แบบนี้เนาะ